เทศนาปริโยสาเน โลภขอจบ จบเทศนานะทินนครเนจะจรจากฟ้า ตมาจะจรคันรายเนเนโยมจ้า นิยมจ้า โยมจ้า และนิยมจ้า ฉันขอลา ยอมนะไปก่อนนะจะจากยอมไป หัวใจนะสะท้อนมันให้ เราร้อนละเมื่อตอนจะลายและว่าโด ไม่ผิด กับโทษนะสากันนี่หรือชา ละวันนะ ยอดกุมพางนะว่าทอดสากันนะ นี่ต้องนะโต กายละเหมือนอาตมานะต้องลากันและจะจากโยมไป เลยทุกท่านละจะจากโยมไกล แล้วโยมทุกท่าน เหมือนชาละวันนะนี่ร้องสะอังธรรมนะสดจะปืนเข้ากลืนกลามนี่เสวยแต่น้ำและพระชนนะและนางนี่เองเนว่าเลื่อมเออ เลื่อมลายวันนี้ ว่าเลื่อมเออ เลื่อมลายวันนี้ ต้องจากกันนะไปนะแล้วนะ วิมาเอ้ยวิมาลา วิมาเอ้ยวิมาลา ไว้โอกาสหน้า คอยว่าพบกันเน มาชาตินี้ พี่ มีกรรมนี้ต้องจากทำนะพี่อาทาน และว่าชาเอ้ยเอ้ยชา ละวันนี้ ว่าชาเอ้ยเอ้ยชา ละวันนี้เพอ ลำพันนี้ต้องโศกาในว่าชา ละวันนะ ให้ ลันทด ในเมื่อจะหมดนี่ว่าอัตนาสนา ร้องสั่งทำนะทางน้ำตานี่เหมือนอาตมา จะจรขาดลายนี่ ให้อัดอันละเตือนละตันอกนี่น้ำตาตกนะจากเบาลอยโซภาลา ทวงนะทั้งกายนี่ดูว่าคลายคลายนี่ ผ้าสังทองว่าตอนและเขาจะอับนะเอานะไปทวง ว่าเขาละเอาบ่วง หัน มาของภาษางเอ้ยภาสังทองนี่นะภาษางเอ้ยภาสังทองนี่มีกรรมต้องนะถูกลอยแพ้ พางเรียกแม่ จากแง่มองนี่ว่าพระสังทอง มีกรรมแท้ ถ้ามีบุญและแล้วนะแม่ ถ้ามีบุญ นี่แล้วนะแม่ ว่าคงเจอแน่กับแม่รถนะจะนอนว่าเปรียบตัวฉันจะจากโยมจรมีโอกาสคงได้ย้อนและกลับคืนมานะว่าพบนะกันใหม่นี้ในวันละน้ามีโอกาสนะคงมาเจอกันนะอีกทีนะเปรียบเหมือนสมเด็จนะพระเวสสันดรนะจะจากนางคอนนี้ กงสีพีนะว่าจึงร้องสั่งนะโอปางสี ว่าเอา เป็นที่ อะไรอาวรณ์นี้ว่าปางเอ้ยเอ้ยว่าปางแก้ว ว่าปางเอ้ยเอ้ยว่าปางแก้วต้องจากกันแล้ว ขอลาก่อนและเสียดายแต่ปลางที่เคยนั่งนอนนะว่าขอลาจรและ ซึ่งหวังนายนะว่าเอ่ยปากลา คุณโยมจ้าว่าเอ่ยปากลา คุณโยมจ้า ตัวอาจนะตามมานี่ต้องลาไกล สำหรับวันนี้ ให้โยมน้องพี่นะทั้งหญิง และชาย ให้โชคดี มีชัย ร่ำรวย กันหมดนะ ทุก ทุก คน